วันนี้เรามาส่งเป็ดที่ภาคใต้เลยนะครับ ครับว่าเป็นประตู สู่แดนใต้นะครับ ที่นี่ที่ไหนนะครับ
บางสะพานน้อยค่ะ
บางสะพานน้อยอ่าจุดตรงหลักๆที่เรียกตัวนี้คือที่ บางสะพานน้อยเลยใช่ไหมครับหมู่ หมู่บ้านอะไร
อ๋อ ทุ่งจันทร์
ฮะ
ทุ่งจันทร์
ทุ่งสักนะครับ
ทุ่งจันทร์ทุ่งจันทร์
ทุ่งจันทร์หมู่บ้านทุ่งจันทร์นะครับตำบล
บางสะพาน
ตำบลบางสะพานนะครับโอเค
อำเภอบางสะพานน้อย
อ่าตำบลบางสะพานอำเภอบางสะพานน้อยนะครับนี่นะครับเรามาส่งเป็ดไข่นะครับ ที่นี่อ่าเลี้ยงเลี้ยงไว้ขายไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงไว้ขายไข่สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่อยู่แถวบางสะพานน้อยนะครับหรืออยู่แถวอ่าใกล้ๆบางสะพานน้อยนี่อยากได้อ่า อ่าอยากได้ไข่เป็ดนะครับก็ติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับเพราะเราขายอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งขายส่งขายปลีกนะครับ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็รับได้ไม่เป็นไรเนาะถ้าเกิดออเดอร์ดีเดี๋ยวสั่งเพิ่มอีก <laughs> ผมขอเบอร์ไว้หน่อยครับเผื่อมีคนสนใจ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ด หนึ่ง เจ็ด
หก
ครับ
เก้าเก้าห้า
หก หก
เก้าเก้าห้า
หก เก้า เก้า ห้านะครับท่านใดที่ อยู่แถวบางสะพานน้อยนะครับอยากได้ไข่เป็ดนะครับ อยากได้ไข่เป็ดสดๆนะครับไม่ว่าท่านจะเอาไปบริโภคในครัวเรือนหรือท่านจะเอาไว้ขาย ก็ติดต่อมาได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
จะเอาไปบริโภคหรือจะเอาไปแจกจ่ายญาติพี่น้องจะเอาไปขายหรืออ่า จะเอาไปทำให้มีมูลค่าเพิ่มไปทำไข่เค็มทำอะไรก็แล้วแต่เนาะเราขายได้หมดนะครับ ที่นี่จะเลี้ยงจะเลี้ยงให้อาหารเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับที่จะเลี้ยงให้อาหารเม็ดก็จะเป็นไข่ที่แดงดีนะครับที่ค่อนข้างมีคุณภาพนิดนึงส่วนเรื่องราคาก็ติดต่อยูรีปิดไฟไหมปิดไฟเดี๋ยวดอกเอง อ่าส่วนเรื่องราคาก็ติดต่อทางนี้ได้เลยว่าแผงละเท่าไหร่ยังไงเนาะเดี๋ยวรอให้มีไข่ก่อนนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะครับฝากที่นี่ไปด้วยอีกหนึ่งที่นะครับพี่น้องทางใต้นะครับนี่นะครับ เราส่งที่นี่เยอะมากนะครับเพราะเป็นเล้าหมู มี มีอะไรขายบ้าง ทำอะไรบ้าง
ไข่เป็ดอย่างเดียวตอนแรกทำหมูอยู่ หมูต้องโจมโตมันติดโรคโรคปุ๊บก็เลยต้องตัด
อ๋อ <laughs> ครับอ่าหมูติดโรคก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเป็ดดูนะครับเผื่อเผื่อจะดีนะครับแล้วก็ ลองฟางลองอะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เรียบร้อยแล้วน้องตาเรียบร้อยของ
ครับผม สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมที่นี่นะครับบางสะพานน้อยนะครับ จังหวัดประจวบนะครับ ยังไงก็ ฝากที่นี่ด้วยนะครับอ่าค่อนข้างเยอะนะครับเป็ดค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าเกิดดีเดี๋ยวจะคงจะคงจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่ ที่ที่ผลิตไข่ของภาคใต้นะครับนี่ครับ อาหารวิตามินที่หากินได้ง่ายก็คือไข่เป็ดนี่นะครับ และราคาถูกนะครับ ยังไงก็ฝากที่นี่ไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์อีกรอบเผื่อพี่น้อง เอฟ ซี จะได้จำทัน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ด หนึ่ง เจ็ด
หกเก้าเก้าห้า
หก เก้า เก้า ห้านะครับ จำเบอร์ถูกนะ <laughs> ไม่ใช่หรอกเผื่อมีคนโทรเข้ามาสั่งไข่สั่งอะไรอย่างนี้ ครับ ครับ ครับผมนี่ครับก็ใครที่อยู่ตามละแวกนี้ที่อยากได้อ่าไข่เป็ดสดๆใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าท่านจะเอาไปบริโภคหรือจะเอาไปขายก็ติดต่อได้เลยนะครับเพราะว่า อ่าน่าจะมีเยอะเลยต่อไปนะครับ แล้วก็พี่น้องท่านใดที่อยากมีรายได้รายวันนะครับ อยากมีรายได้รายวันอยากมีรายได้ทุกวันนะครับก็ เลี้ยงเป็ดเป็นอีกหนึ่งอาชีพบิลลี่บิลลี่ปิดให้แน่นะปิดให้ทางนี้แม่นมา ยุตีนตัวไม่เอาให้ติดนะเออ ออกก็สองกันเลย ท่านใดที่อยากมีรายได้รายวันรายได้ทุกวันนะครับก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาเข้าก็ติดต่อหาผมได้นะครับถ้าอยากได้อ่าเป็ดไข่นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ ท่านใดที่อยากได้อ่าเป็ดไข่ก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ บ๊อบลงไปเลยบ๊อบลงไปเลยบ๊อบลงบ๊อบลงไม่ต้องเห็นนี่เลยเห็นนี่เลยบ๊อบลงไปเลย ออกจากรถนะ บอกบอกให้ผมหน่อยบอกให้ออกจากรถให้หน่อย บอกให้ออกจากรถให้ผมหน่อย ยังไม่ได้รับเชือกครับยังไม่ได้รับเชือก นี่นะครับท่านที่สนใจอยากได้อ่า เป็ดไข่นะครับโทรหาผมได้ถ้าอยากได้ไข่เป็ดก็โทรหาพี่เขาได้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากที่นี่ไปด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านที่อ่า อยู่ใกล้ๆนะครับบางสะพานน้อยประจวบนะครับ ตอนนี้เรามาปล่อยกันดึกดื่นเลยนะครับ ก็ เราจะไปต่อถึงสุราษฎร์นะครับ มีโอกาสได้ลงใต้นะครับก็ อ่ายังไงฝากพี่น้อง เอฟ ซี ท่านที่อยากได้เป็ดไข่หรืออยากได้ไข่เป็ดนะครับอ่าตามจุดที่ผมไปลงไว้ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับถ้าอยากได้เป็ดสวยๆก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ้วนๆใหญ่ๆเลยนะครับนี่นะ ใหญ่ๆเรื่อมๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆงามๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ลูกค้าเราดูนะครับว่าตัวเป็ดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวครับแป๊บแป๊บแป๊บนึงก็เข้าครับแป๊บนึงก็เข้าครับแป๊บเดียว เพราะเขาจะไม่แตกฝูงได้ยินเสียงเพื่อนร้องก็ตามนะครับ เอ้าเชือกมัดเลยนะเชือกติดกันเลยนะ เชือกติดกันเลย พี่นี่พี่นี่ป้องกันท้องตัวนี้นะ เปิดเปิดเออนั่นละเปิดเลยนั่นละ เปิดเลยเปิดเลยเออนั่นละโอเค ป้องป้องเฮ้ยเอาเอาอย่าไปเห็นอย่าไปเห็นเอาป้องกันออกอันเดียวไปป้องสองตัวนะ แป๊บเดียวน้องแป๊บเดียวคุณนะคุณไหม เป็นไงครับเห็นตัวเป็ดแล้วหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
ดูได้ไหมใหญ่ดีไหม บึกบักอ้วนดีไหม นี่นะขนขนจะเลื่อมเลื่อมมันมันได้รถปะ
โชคดีนะ ของผม
เห็นปะ ออกมาแล้วปะ
อ๋อเข้าแล้วเข้าเข้าแล้ว
เข้าแล้วใช่ไหมครับอ่า
ใช่เข้าแล้วเข้าแล้ว
สวัสดีครับคนสวย เจ้าของฟาร์มไหมเนี่ยฮะ
แล้วใช่แล้ว
ฮะชื่ออะไรครับ
น้องแหวน
น้องแหวน เดี๋ยวไปดูตัวเองใน YouTube ด้วยนะ
น้องแหวนพี่ฟัง
<laughs> นี่นะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับอยากจะได้เป็ดไข่ก็ติดต่อหาผมได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับมีนะสวยๆอ้วนๆบึกๆนะครับ นี่นะครับตูดเริ่มหย่อนหมดแล้วนะครับไข่ก็เริ่มร่วงแล้วนะครับที่เรามาส่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด ที่อยู่ใกล้ๆบางสะพานน้อยอย่าลืมนะครับที่ผมเน้นไม่ใช่เลยนะ ถ้าเกิดลูกค้าผมขายดีหรือไข่ไม่พอขายนะครับ ลูกค้าก็สั่งผมอีกผมก็เลยต้องเน้นช่วยลูกค้าผมนะครับยังไงได้โปรดเข้าใจผมด้วยว่า ลูกค้าผมคือบุคคลสำคัญสำหรับผมผมต้องช่วยลูกค้าผมขายโปรโมทของลูกค้าถูกไหมพี่อ่ะเอาเป็นว่าผมขอเบอร์อีกหนึ่งรอบ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สามเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
หนึ่ง เจ็ด
หกเก้าเก้าห้า
หก เก้า เก้า ห้านะครับเอาเป็นว่าท่านใดที่อยู่ใกล้ๆบางสะพานน้อยก็ติดต่อมาที่นี่ได้เลยดูนะครับอ้วนบึกบักเลยนะครับ สำหรับท่านที่อยากได้เป็ดสาวสวยๆโทรหาผมได้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับนี่นะ ถ้าสั่งเยอะๆมีแถมไหมพี่สั่งเยอะๆมีแถมไหม <laughs> ไม่ได้ขอด้วยใช่ไหม ได้ขอไหมแถมเนี่ยไม่ได้ขอใช่ไหม <laughs> นะครับก็คือเราเราอ่า ทำให้มันมีรอยยิ้มดีกว่านะพี่เนาะ ทำให้มันมีรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆมันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับก็ก็แบ่งปันกันไปไม่มีปัญหานะครับ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอบพระคุณลูกค้าทางบางสะพานน้อยมากนะครับแล้วก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ